Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby, let me know. Girl, I'm
ผู้หญิงหลายนะคะ ฝันที่จะมีรูปร่างเพรียวบางไร้พุงและห่วงยาง จนถึงกับต้องออกกำลังกายอย่างหนักหน่วง
You come real close. Can you blow my whistle, baby?
แต่นี่ค่ะ เมย์ใช้ผ้าขนหนูแค่ผืนเดียวเท่านั้นในการลดหน้าท้อง เมย์ว่าเราอย่ารีรอกันเลยนะคะ เข้าไปทำพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ ถ้าเตรียมนะคะคุณผู้ชมนั่งตัวตรงหลังตรงค่ะ ยืดแขนออกไปอย่างนี้นะคะ นั่งขัดสมาธิค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็ยืดขาซ้ายออกไปค่ะ เอาผ้าขนหนูนะคะ ไปพาดไว้แบบนี้ค่ะ ขาตรงนะคะ แขนตึงด้วยค่ะ แล้วก็มือด้านนี้นะคะ เอียงตัวตามมาแบบนี้ พักไว้สิบวินาทีค่ะ ทำสลับไปมาขวาซ้ายแบบนี้ทั้งหมดสิบครั้งนะคะ
I'm a damn shame, order more champagne, pull a damn hamstring, tryna put it on.
ท่าต่อมานะคะ นอนเข่าชันค่ะ แล้วเอาผ้าเนี่ยพาดไว้ที่หน้าท้องนะคะ หายใจเข้าลึกๆค่ะ แล้วค่อยๆยกตัวขึ้นค่ะ นับหนึ่งถึงห้านะคะ
ขณะยกสะโพกขึ้นหน้าท้องจะเกร็งต้านกับแรงของผ้าขนหนู
หลังจากนี้นะคะ ค่อยๆหายใจออกค่ะ แล้วค่อยๆยกสะโพกลงค่ะ ทำแบบนี้สลับไปมานะคะสิบครั้งค่ะ ท่าที่สามค่ะคุณผู้ชมค่ะ ใช้มือขวากับมือซ้ายนะคะ จับผ้าให้ตึงแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้ววาดมาทางซ้ายค่ะ อย่างนี้นะคะ โค้งตัวลงอย่างนี้ค่ะ นับหนึ่งถึงห้านะคะแล้วค้างไว้ค่ะ และกลับมาทางด้านนี้นะคะ ด้านขวาค่ะ เอียงตัวลง อ่า ค้างไว้เหมือนเดิมห้าวินะคะ อ่า ทำแบบนี้เรียกว่าหนึ่งครั้งนะคะ คุณผู้ชมทำทั้งหมดสิบครั้งค่ะ ท่านี้นะคะจะช่วยให้บริเวณของคุณเนี่ยเอวของคุณคอดค่ะ
ท่าที่สี่ท่านี้ใช้พลังงานเยอะค่ะ ไขมันจะโดนเผาผลาญอย่างแน่นอน
เริ่มโดยการยืดขาออกไปทั้งสองข้างนะคะ เหยียดตึงค่ะ ใช้ผ้าขนหนูผืนนี้นะคะ คล้องไปที่เท้าค่ะ เสร็จแล้วเราจะค่อยๆนอนลงไปให้ตัวเราเนี่ยเป็นรูปตัว วี ค่ะ ทำให้ขาของคุณเนี่ยตึงที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะคุณผู้ชม ค้างไว้สิบวิเป็นจำนวนสิบครั้งนะคะ อ่า เสร็จแล้วสิบวิค่อยๆเอาขาลงค่ะ
ลองฝึกทำกันเป็นประจำดูนะคะ เมย์รับรองค่ะว่าคุณเนี่ยจะมีหน้าท้องที่แบนราบไร้พุงค่ะ